A spark cannot shatter all shadows until it sets all ablaze. Or else to the other end of light lie still bleak shades.
วันนี้ผมจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดมั้ยนะ Arlecchino ครับคือต้องพูดตรงๆว่าจริงๆตัวละครไม่ใช่ไม่เก่งนะครับน้องจำเป็นต้องมีตัวละครที่ทำให้ตัวเองสามารถมีชีวิตรอดได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับ mechanic การฮิวครับไม่ว่าจะเป็นพวกโล่ต่างๆการป้องกัน damage เป็นเปอร์เซ็นต์พวกนี้สามารถช่วยให้เอาชีวิตรอดได้ทั้งหมดครับแต่การฮิวไม่สามารถใช้ได้กับน้องเลยเลยทำให้คนที่ไม่มีตัวโล่หรือว่าตัวโล่เทพๆจากปูจงโดนเอาไปให้คนอื่นใช้หมดแล้วจะเล่นน้องได้ค่อนข้างยากฉะนั้นตัวละครตัวนี้เลยเป็นเปิดมั้ยนะเพราะคิดว่าบางคนอาจจะเปิดไปแล้วเล่นลำบากนิดนึงแต่สำหรับคนที่มีตัวเยอะๆไม่มีปัญหาเก่งแน่นอนครับแล้วก็ไม่ต้องแซวเรื่องชื่อคลิปด้วยพอดีตัวละครมันมีเงื่อนไขเยอะเลยเป็นเปิดมั้ยนะอย่างแรกที่เราต้องคุยกันก็คือแล้ว damage มาจากตรงไหนกันแน่ล่ะสำหรับเรื่องของ damage หลักของ Arlecchino เนี่ยจะอยู่ที่การโจมตีปกติเป็นหลักเลยซึ่งมันจะต้องไปข้องเกี่ยวกับ mechanic อื่นและก็จะมี moveset แนะนำให้ด้วยครับแต่เบื้องต้นจริงๆคุณตีธรรมดาไปเลยรัวๆก็ได้แต่ต้องเล่นคู่กับ mechanic Bond of Life ฉะนั้นเรื่องของการลงทุนทรัพยากรในการทำ talent ในช่วงแรกเนี่ยให้โฟกัสที่โจมตีปกติขึ้นไปก่อนแล้วค่อยมาวันอื่นขึ้นตามไปครับเรื่องของ ulti ต่อให้คุณอัพไปก็ได้ damage เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นแต่คุณไม่ได้หิวเพิ่มนะครับเพราะว่าช่วงแรกทุกคนจะหาทรัพยากรชิ้นนี้ได้ยากครับเพราะว่าเข้ามาปุ๊บวันแรกสัปดาห์แรกคุณได้เต็มที่ก็คือ สองถึงสาม ชิ้นฉะนั้นสามารถอัพได้ถึงแค่แปดแค่อันเดียวเท่านั้นและควรดองรอไปอัพเก้าแล้วก็ลงมงไปเลยเพราะว่า damage หลักกว่าที่โจมตีปกติจริงๆบอสมาสัปดาห์แรกได้เต็มที่ก็สามอันต้องมาใช้ Dream Solvent แลกด้วยงานยาบอีกแล้วเรื่องต่อไปก็คือแล้วไอ้ mechanic Bond of Life เนี่ยทำไมถึงต้องเอามาเล่นกับ Arlecchino ตัว Bond of Life นะครับจะเป็น mechanic ที่ทำให้เรามีหลอดเลือดเป็นอีกหลอดหนึ่งโผล่ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับโล่หรือเลือดของคุณเพิ่มเติมนะครับมันเป็นแค่ตัวบ่งบอกว่าคุณยังสามารถโจมตีปกติเป็นธาตุได้อีกนานแค่ไหนและเอาไว้ใช้คิวสำหรับการกดใช้ท่าไม้ตายครับโดยเงื่อนไขก็คือคุณต้องกดจ่าย skill เพื่อให้ศัตรูติด mark ผมไม่อ่านชื่อ mark นะคุณจะได้ไม่งงเดี๋ยวไหลพอศัตรูติด mark แล้วคุณกดชาร์จโจมตีจะดึง mark เข้ามาใส่ตัวเราและเราจะได้บ่วงพันธะชีวันหรือ Bond of Life มาครับถ้ามีจำนวน monster เยอะคุณก็จะโชคดีหน่อยคุณจะได้ Bond of Life เยอะจนถึงเต็มได้เลยแต่ถ้าเป็นบอสที่เป็นบอสอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นรอบๆเลยเนี่ยมันจะเล่นยากเพราะว่าคุณได้ Bond of Life ไม่เต็มคุณจะยืนตีได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็หมดเลยถ้าคุณไม่มีประจำตัวแต่สามารถแก้ไขได้โดยการให้น้องกด skill ก่อนแล้วก็วนไปเล่น rotate ของเพื่อนจะทำให้คุณเสียเวลาเพียงแค่ rotate แรก rotate เดียวประมาณสองวินาทีส่วนที่เหลือคุณไม่เสียอะไรแล้วครับเพราะว่าตอนก่อนที่เราจะสลับตัวน้องออกเราจะมีการกด skill ซ้ำหนึ่งทีแล้ว rotate มันจะวนเป็นปกติเองครับโดยตัว Bond of Life หรือบ่วงพันธะชีวันเนี่ยสามารถสะสมได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยสี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดครับศัตรูตัวหนึ่งจะให้เราเพียงแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้ามีสองตัวก็ได้เกือบเต็มแล้วถ้ามีสองตัวบวกประจำตัวก็จะเต็มไปเลยครับไม่งั้นต้องการศัตรูสามตัวจะ up level skill เท่าไหร่ก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรตรงนี้นะครับแล้วว่าประจำตัวจะให้คุณอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อคุณทำการชาร์จโจมตีแต่ว่ามันติดได้แค่หนึ่งครั้งต่อสิบสี่วินาทีเท่านั้นเลยทำให้คุณไม่ต้องวน rotate เสียเวลาเหมือนอาวุธชิ้นอื่นๆในกรณีที่คุณเล่นในทีม Fast Switch เช่นเย่หลานบวกกับฟิชและก็จงลี่เป็นต้นครับเพราะทีมนี้ถ้าเป็นอาวุธประจำตัวเนี่ย rotate มันจะวนกันพอดีเป๊ะเลยโดยที่ไม่ต้อง set up แต่ถ้าเป็นทีมอื่นคุณก็ต้องไปวนอยู่ดีถ้าเป็นมอนเดี่ยวไอ้พวกทีม rotate ยี่สิบวิทั้งหลายส่วนในบวกพันธชีวันเนี่ยมันสามารถเอาไปฮิวได้จากท่าไม้ตายนะครับโดยท่าไม้ตายจะคิดจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบวกพันธชีวันที่มีแล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ที่เลเวลหกจริงๆแค่นี้ก็ถือว่าฮิวพอใช้ได้แล้วครับโดยการเพิ่มเลเวลของ ulti ไม่ได้เพิ่มเรื่องของการฮิวเลยนะครับบวกแค่ damage จากท่าไม้ตายเท่านั้นและเมื่อบวกพันธชีวันคุณหมดคุณจะไม่สามารถโจมตีปกติเป็นธาตุไฟได้ครับส่วนตอนที่เคลือบธาตุอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่โดนธาตุอื่นทับหรือต่อให้ธาตุอื่นมันทับได้ยังไงไฟมันถือว่ามีค่าความหนาแน่นของธาตุสูงกว่าธาตุอื่นอยู่แล้วธาตุอื่นมันทับไฟไม่ได้อยู่แล้วเป็นปกติครับเรื่องต่อไปก็คือน้องเอาตัวรอดยากเพราะว่าฮิวได้จากท่าไม้ตายตัวเองเท่านั้นครับท่าไม้ตายตัวเองเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเนาะว่าฮิวได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมวกพันธชีวันกับของ เอ ที เค ไอ้ที่มันลำบากจริงๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวน้องเองจะได้โบนัสความเสียหายเมื่อคุณอยู่ในสถานะการต่อสู้โบนัสความเสียหายที่ให้เนี่ยคือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทำให้คุณสามารถได้รับฮิวจากการกดใช้ท่าไม้ตายเท่านั้นครับแล้วส่วนคำถามที่ว่าเอาอย่างนี้มันก็ฮิวไม่ได้เลยเหรอครับคำตอบคือฮิวได้ครับเมื่อคุณพ้นสถานะการต่อสู้ก็คือฮิวได้ตามปกติเลยสำหรับคนวิ่ง world ไม่ต้องกังวลครับแต่ถ้าคุณเอาไปเล่นพวก content abyss อะไรพวกนี้แม่งฮิวไม่ได้ต้องกดท่าไม้ตายเพื่อฮิวอย่างเดียวเลยครับและสำหรับคนที่กังวลว่าเอ้ยตายง่ายหรือเปล่าพี่อย่างนี้จริงๆตัวละครมีความอึดประมาณหนึ่งครับถ้าคุณสามารถทำ attack ได้ถึง สามพัน คุณจะได้เรื่องของการต้านทาน damage ไม่ว่าจะเป็นธาตุหรือกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหมายความว่า damage เข้าคุณแค่ แปดสิบมาแหละครับตรงนี้ช่วยได้เยอะมากครับซึ่งถ้าคุณใส่ artifact เซตใหม่อันนี้เสร็จแล้วคุณก็มีอาวุธประจำตัวหรืออาวุธที่บวกโบนัสความเสียหายเยอะๆเนี่ยตอบได้เลยครับช่วย เอ ที เค ช่วยให้คุณอึดขึ้นแน่ๆเพราะ attack มันทำ สามพัน ยากครับเขาจะคิดหลังจากที่พ้น หนึ่งพัน ไปแล้วฉะนั้นพันแรกไม่ได้ครับไม่ต้องกังวลนะครับตัวละครมันเหมือนจะไม่อึดแต่ว่ามันพอจะอึดอยู่บ้างครับแต่ต้องหาตัวมาช่วยมันอยู่ดีนะคุณฉะนั้นถ้าตีกับมอนอยู่ฮิวไม่ได้แต่ว่าพออึดอยู่แล้วก็ตีมอนแรงขึ้นครับแต่ถ้าคุณอยากได้ฮิวจริงๆคุณก็เล่นแบบนี้เลยคุณจ่าย skill เสร็จแล้วคุณกดชาร์จตีทำให้คุณได้บวกบรรทัดชีวันมาแล้วคุณกดท่าไม้ตายมันจะ reset cooldown skill คุณแล้วคุณก็กด skill ใหม่แล้วค่อยเริ่มโจมตีได้ครับแบบนี้ก็คือคุณฮิวเต็มหลอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องกังวลครับมันมีวิธีแก้เพื่อให้ได้ฮิวอยู่แค่มันดูมีเงื่อนไขในการเล่นเพิ่มขึ้นเฉยๆครับแล้วทีนี้เราจะเล่น move set ยังไงดีเพื่อให้สามารถเล่นได้ง่ายครับผมตีปกติให้ดูก่อนแล้วกันครับฝั่งซ้ายคือแบบที่คุณมีประจำตัวและฝั่งขวาคือไม่มีประจำตัวกับมอนเดียวจะเห็นได้ชัดว่าแม่ ต่างกันเยอะมากครับผมพูดให้ฟังแบบง่ายๆกันแล้วกันครับถ้าคุณไม่มีประจำตัวเนี่ยคุณจะได้แค่แบบสองชุดจากการตีปกติซึมๆแล้วหายไปเลยถ้ามีประจำตัวเนี่ยจะได้ถึงเกือบสามชุดครับถ้ามีตัวบวก attack speed ก็คงจะถึงสามชุดแล้วล่ะครับอาจจะเห็นผลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สำหรับ moveset แนะนำจริงๆเราจะแนะนำให้คุณใช้ เอ็น สาม ซี ครับถ้า เอ็น สาม ซี เนี่ยคุณจะได้อยู่ที่สี่เซตถ้าคุณไม่ได้ใช้อาวุธประจำตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประจำตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เซตเลยครับไอ้เมื่อกี้นี้จะเป็น rotate สำหรับทีม Fast Switch เท่านั้นซึ่งณปัจจุบันก็จะมีแค่จงลี่เย่หลานกับฟิชที่จะใช้ rotate นี้ได้ครับถ้าเล่น rotate เมื่อกี้อาวุธประจำตัวมีผลทำให้คุณไม่วุ่นวายใน rotate แรกสุดส่วน rotate ปกติที่คุณจะต้องเล่นในกรณีที่คุณไม่มีอาวุธประจำตัวหรือใช้อาวุธประจำตัวแต่ rotate ของทีมทั้งหมดเนี่ยมันรวมถึงประมาณยี่สิบวิซึ่งทีมส่วนมากมันเป็นแบบนี้หมดครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นเริ่มมาเราจะให้ Arlecchino กด skill ก่อนแล้วก็วนไปให้เพื่อนๆเนี่ยไล่ skill อะไรให้เรียบร้อยพอเพื่อนๆไล่ skill เรียบร้อยแล้วเราถึงจะสลับกับมา Arlecchino แล้วทำการกดชาร์จตีครับเราจะได้ตัวบวกมันทชีวันมากขึ้นเลยทำให้เราสามารถเล่น combo เป็น เอ็น สาม ซี หก เซตได้ครับมันอาจจะดูเสียเวลาแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้นมันเฉพาะ rotate แรกครั้งเดียวนั่นก็คือสองวินาทีใน rotate แรกแค่นั้นครับแต่ถ้าคุณน้องๆไว้เป็นตัวแรกสุดมันจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เลยแต่สิ่งที่คุณต้องจำไว้ทุกครั้งก็คือพอคุณ เอ็น สาม ซี ครบหกเซตแล้วคุณต้องกด skill ซ้ำหนึ่งครั้งก่อนถึงจะกลับไปวน rotate ได้นะครับเพราะว่าคุณต้องทิ้ง mark เอาไว้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจำนวนบ่วงพันธชีวันคุณจะมีปัญหาถ้าเป็นมอนเดี่ยวครับแต่ถ้าเป็นมอนกลุ่มจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เลยและอยากจะบอกทุกคนเลยว่าถ้าคุณขี้เกียจนับมันปวดหัวเอาเป็นว่าคุณกด เอ็น สาม ซี ไปเรื่อยๆจน cooldown skill มันวนกลับมาอีกหนึ่งครั้งถ้ามันวนกลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยอ่านั่นแหละครับกด skill แล้วเปลี่ยนตัวได้ส่วนถ้าคุณอยากรู้ว่าแล้วเมื่อไหร่คุณถึงจะสามารถกดชาร์จตีแบบที่เราได้บ่วงพันธชีวันมากขึ้นได้เนี่ยให้สังเกตว่ามันจะเป็น mark แบบนี้เลยครับไม่เอา mark นาฮิดะนะให้ดูที่ mark Arlecchino แต่พอดี scene นี้มันดูชัดสุดแล้วถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าคุณกดชาร์จได้แล้วครับจริงๆถ้าคุณเล่น rotate เต็มทีมเนี่ยมันเป็นแบบนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับแต่สำหรับคนที่เอาไปเล่น challenge ประเภทเล่นแค่สองตัวคุณจะต้องรอมันขึ้นแบบนี้ก่อนแล้วค่อยกดชาร์จตีนะครับสำหรับคนที่เอาไปเล่นกับมอนเดี่ยวและต้องการจะเพิ่มระยะเวลาของบ่วงพันธชีวันต่อไปเรื่องของทีมครับจริงๆตรงเนี้ยผมจะแนะนำว่าคุณต้องมีตัวละครหนึ่งตัวที่เอาไว้เพื่อเป็นตัวช่วยในการใช้ชีวิตของคุณอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับก็คือจงลี่สำหรับโลกไปเลยดิโอน่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าไม่ได้ช่วยเรื่อง damage อะไรเลยฉะนั้นผมล็อกไว้ว่าเป็นจงลี่สล็อตเดียวก็แล้วกันนะถ้าไม่ใช่จงลี่เนี่ยคุณก็ไปใส่ตัวละครพวก damage reduction ได้ครับไม่ว่าจะเป็นชิงชิวเปโตดีเฮียเลือกสักตัวหนึ่งหรือจะใส่มากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ครับและอีกสองตัวเนี่ยผมว่าเชียร์ให้คุณใส่เป็น sub ดี พี เอส ที่ช่วยคุณทำ damage ได้แต่ว่าไม่ทำให้คุณเดือดร้อนเช่นฟูรินะทำให้คุณเดือดร้อนถ้าคุณไม่ใส่จงลี่ก็อย่าหาทำแถมบอกคุณใส่ฟูรินะคุณจะต้องใส่ตัวฮิวแยกไปอีกหนึ่งตัวโอ้มันใช้ชีวิตยากขึ้นเยอะครับคุณแต่ถามว่ามาเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับฉะนั้นอีกสองสล็อตก็คือสล็อตว่างครับอยากเล่นอะไร เล่นไม่ต้องห่วงครับตัวละครมันสามารถเล่นได้พอมี damage แต่ว่าไม่ใช่เอาตัวเองทำ damage คนเดียวแล้วจบนะครับและอยากจะบอกทุกคนไปว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ได้ติดระเหยบ่อยขนาดนั้นนะครับฉะนั้นคุณจะไปคาดหวังว่าโอ้ใส่ชิงชิวต้องการเป็นเทพแน่เลยไม่ได้ครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เน้น rotate ระยะสั้นครับคำว่าเน้น rotate ระยะสั้นหมายความว่าคุณไม่ได้เล่นกับ cooldown ยี่สิบเอ็ด วิของชิงชิวครับมันเหมาะจะใช้เย่หลานมากกว่าเพราะว่าเย่หลาน cooldown มันสั้นกว่าชิงชิวครับและตัวเองก็ไม่ได้เคลือบธาตุได้นานขนาดนั้นฉะนั้นการเล่นกับชิงชิวเลยไม่ค่อยตอบโจทย์ครับอยากเล่นกับตัวที่วนใช้ท่าสั้นๆยกตัวอย่างเช่นจงลี่ Arlecchino เย่หลานฟิตเป็นต้นครับเพราะเวลาคุณเล่นจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่เชียร์ให้คุณใส่เบเน็ตเพื่อไปบวก เอ ที เค อยู่แล้วการที่คุณใส่ชิงชิวไปมันจะเป็นกรณีที่คุณนำไปเล่นกับมอนกลุ่มเท่านั้นแล้วคุณต้องการจะเอาไปทำ combo อื่นๆเช่นไปเล่นระเบิดมาเฟืองอะไรแบบนี้ถึงจะแลดูน่าใช้งานเพิ่มขึ้นมาครับถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยคุณใส่เป็นเย่หลานบวกกับฟิชแล้วเล่นเป็น rotate ระยะสั้นเลยเนี่ยจะรีด damage ได้สูงกว่าเพราะว่าจะมี damage จากทั้ง ulti ของเย่หลานนกของฟิช ซี หก ของฟิช passive talent ของฟิชบวกกับตัวเองมันจะแรงมากๆครับต่อให้คุณยอมเปลี่ยน rotate เพื่อให้สามารถเล่นได้นานแล้วก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว cooldown มันจะวนพอดีกันกับ rotate ระยะสั้นครับสำหรับเรื่องของ Artifact นะครับจริงๆคุณต้องใส่เซตใหม่เซตนี้เท่านั้นครับเพราะว่าตัวเซตนี้มันเฉพาะเจาะจงสำหรับ Arlecchino แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์โตเลยครับมันทำให้คุณสามารถเล่นได้ง่ายแล้วก็สบายขึ้นเยอะมากๆสำหรับไอตัวเซตนี้ต้องบอกก่อนนะครับ mechanic บวกมนัชชีวันในตอนนี้เอาตัวละครที่ถูกเกิดมาเพื่อเล่นกับ mechanic นี้เพิ่งมีแค่ Arlecchino นะครับแต่พอมี artifact แบบนี้เข้ามาเนี่ยแม่งการันตีได้เลยครับว่าอนาคตคุณเจอตัวละคร mechanic นี้แน่แน่ครับฉะนั้นผมคิดว่าฟาร์มไปไม่น่าเจ็บน่าจะมีตัวใช้อีกหลายตัวมั้งฉะนั้นช่วงนี้เจอ เอช พี เจอ Defense เก็บไปก่อนอย่าเพิ่งย่อยแดกและก็เรื่องของนาฬิกาครับต่อให้คุณจะมีการใส่ตัวเพื่อไปทำระเหยแล้วก็ตามนาฬิกา เอ ที เค ยังแรงกว่าความชำนาญธาตุนะครับผมคำนวณมาให้แล้วคิดจาก ไอ ซี ดี แล้วฉะนั้น เอียมนับเป็นมูลค่าได้ถ้าเล่นกับตัว Vaporize แต่ว่าด้อยกว่า เอ ที เค นะครับสำหรับ Arlecchino และ เอ ที เค มันสำคัญมากนะคุณมันเพิ่มอึดให้คุณด้วยนะจาก talent อันนี้อย่าลืมนะ เอ ที เค สำคัญกว่านะและเรื่องของถ้วยเนี่ยก็ควรเป็น เอ ที เค มากกว่าโบนัสความเสียหายธาตุถ้าคุณมีอาวุธที่บวกโบนัสความเสียหายแล้วกับใส่เซตนี้แล้วครับถ้าเกิดว่าคุณไปใส่ตัวที่บวกโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมอีกเช่นไอ้พวกเกลานฟูลีนะคาซึฮะกรณีนี้ถ้วย เอ ที เค แรงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับและต่อให้ผมใส่ถ้วย เอ ที เค แล้วก็ตามบวกกับอาวุธประจำตัวแล้วเนี่ย เอ ที เค ผมอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ครับแต่ถ้าผมถอดออกไปใส่เป็นถ้วยโบนัสความเสียหายไฟเนี่ย เอ ที เค ผมจะยังไม่ถึง สามพัน แค่เกือบๆครับฉะนั้นถ้า เอ ที เค คุณใกล้ สามพัน แล้วคุณอยากใส่ถ้วยธาตุก็ได้แล้วแต่คุณแต่จริงนัยสำคัญที่อยากจะบอกก็คือคุณควรจะหามูลค่าที่ดีกว่าในถ้วยแล้วเลือกสักใบหนึ่งครับแต่โดยพื้นฐานแล้วถ้ามีตัวแจก buff ด้วยเนี่ย เอ ที เค แรงกว่าแต่มันไม่ได้เยอะนะคุณแม่งแค่นิดหน่อยส่วนเซตอื่นๆถามว่าใช้ได้ไหมด้วยความที่ตัว Artifact มันเป็น Artifact ใหม่และเพิ่งมาเนี่ยถ้าคุณมีของเก่าสามารถใช้ไปก่อนได้ครับก็คือเซต เอ็ม เอช ตัวเซต เอ็ม เอช เนี่ยถ้าคุณใส่ตัวละครลดเลือดเช่นฟูรินะใช้ได้ครับถ้าไม่ใส่แม่งใช้ยากครับไม่แนะนำครับส่วนเซต Gladiator จะเป็นสำหรับคนที่เล่นชิวๆไม่ได้ทำ move set แบบที่ผมแนะนำก็คือ เอ็น สาม ซี หรือกรณีตีมอนกลุ่มเนี่ยมันใช้ Gladiator อยู่แล้วคุณไม่ได้กดชาร์จโจมตีครับกดตีธรรมดารัวๆมันง่ายกว่าส่วนเซตไฟผมใส่ไปให้งั้นๆแหละครับเผื่อว่าคุณไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วปลายทางคุณต้องไปใส่เซตใหม่กันหมดทุกคนครับส่วนในเซตที่เป็นเซต Burning เซตใหม่อันนี้เดี๋ยวมีคลิปแยกให้ครับแต่ว่ามันเบากว่าเซตม่วงมานาชีวันนะเออแต่มันใช้ได้แหละคุณเพราะว่าในคลิปดีเยียที่เห็นนะก็ใส่เซตนี้แหละครับคุณสำหรับเรื่องของอาวุธนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นตาม rotate เรียบร้อยแล้วเนี่ยประจำตัวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โฮมาจะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์หอกเขียวจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และ บี พี ขัดห้าจะอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ตรงนี้ต้องเตือนก่อนหนึ่งอย่างสำคัญมากๆนะครับการที่คุณเล่น rotate ต่างๆคุณจำเป็นที่จะต้องกดใช้ skill ก่อนเปลี่ยนตัวออกเสมอนะครับยกตัวอย่างง่ายๆให้สำหรับอาวุธประจำตัวกับอาวุธที่ไม่ใช่ประจำตัวก็คืออาวุธประจำตัวคุณกด skill หนึ่งครั้งแล้วคุณก็ตีได้เลยแต่ rotate แรกสุดมันจะมีปัญหาเรื่องระยะเวลาของ skill ของคุณมันจะเหลืออยู่ประมาณสองวินาทีให้คุณกดใช้ท่าไม้ตายและกด skill ซ้ำก่อนสลับตัวออกครับแต่อาวุธชิ้นอื่นๆคุณต้องเอาตัว Arlecchino กด skill ก่อนแล้วค่อยเริ่ม rotate เพื่อนแล้ววนกลับมาเล่น Arlecchino อีกครั้งและก่อนจะสลับตัวออกคุณต้องกด skill ก่อนแล้วค่อยสลับตัวออกเสมอนะครับเหตุผลที่มาพูดตรงนี้เพราะว่าจากค่าเฉลี่ยคนดูหัวข้ออาวุธเยอะที่สุดกลัวคนไม่ยอมดูขอย้ำตรงนี้อีกหนึ่งทีโดยเรา assume อาวุธทั้งหมดที่ move set โจมตีปกติสามครั้งบวกกับชาร์จหนึ่งครั้งหกเซตครับไม่แนะนำให้ไปมากกว่านี้นะเพราะว่าคุณควรจะไปวน rotate แล้วมันประหยัดเวลามากกว่าส่วนสำหรับบรรดาเทพซ่าที่จะเล่น เอ็น สอง ซี อยากเล่นเชิญแต่ stamina หมดสะอาดไม่เหลือวิ่งเลยนะตัดสินใจเอาเองแต่ถ้าคุณกด เอ็น สาม ซี คุณจะมี stamina เหลือครึ่งหนึ่งไปใช้ชีวิตครับและใช่ครับถ้าคุณอยากจะแฟชั่นคุณต้องเปิดอาวุธประจำตัวเท่านั้นไม่งั้นมันไม่เป็นเคียวนะคุณก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเปิดมั้ยนะของ Arlecchino นะครับจริงๆตัวละครมันจะมีเรื่อง mechanic อะไรอีกเยอะแยะที่จะต้องอธิบายอีกเพียบเลยครับแล้วก็เรื่อง Constellation เนี่ยผมจะแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับมันจะเป็นคลิปเรื่อง mechanic กับเรื่องการทำงานของตัวละครแยกไปเลยสำหรับคนที่อยากได้รายละเอียดที่มันมากกว่านั้นครับเพราะจริงๆแล้วถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยมันมีเรื่องของรายละเอียดการโจมตีอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นตัว Red Dead จะเป็นตัวการใช้ ซี สอง ให้คุ้มค่าจะวนยังไงดีมันมีอีกหลายเรื่องมากๆที่จำเป็นต้องคุยกันครับฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยมันยังละเอียดไม่พอเอาไปเล่นแล้วคุณยังอยากไปต่ออีกเนี่ยยังไงก็ Comment กันไว้ว่าอยากได้ต่อจะได้ไปทำให้เพราะว่าตรงนี้มันจะต้องลงลึกแล้วก็ต้องใช้เวลาที่มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นแค่ Guide คร่าวๆให้คุณสามารถเล่นได้เลยแล้วก็เล่นประมาณไหนไม่ได้ลง detail ละเอียดให้ตามซีรีส์ก็คือซีรีส์เปิดเหอะหรือเปิดมั้ยนะส่วนเหตุผลหลักๆที่มันเป็นเปิดมั้ยนะก็ต้องบอกทุกคนว่าด้วยความที่ตัวละครมันเล่นยากสำหรับคนที่เล่นแล้วเป็น casual player เพราะว่ามันฮิวเลยไม่ได้ครับมันต้องใช้ ulti ในการฮิวหรือคุณจะต้องไปใส่โล่หรือไปใส่เรื่องของการลด damage ที่จะได้รับลงเนี่ยทำให้หลายๆคนเขาเล่นกันลำบากครับบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจเล่นเกมจริงจังแบบพวกเราที่เป็นจริงจัง gaming กับบางคนเขาเล่นในแพลตฟอร์มที่เขาไม่ถนัดฉะนั้นคนที่เป็นบุคคลเหล่านี้เขาก็จะเล่นยากมันไม่ได้เป็นตัวละครที่ damage เวอร์ไปเลยแบบ Neuvillette ครับแล้วก็ไม่ใช่ตัวละครประเภทที่เป็น sub ดี พี เอส หรือตัว damage ที่ไม่จำเป็นต้องยืนในสนามโอกาสที่จะเป็นตัวละครเปิดเหอะมันก็เลยยากกว่านะครับฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะไม่ดราม่ากันแล้วก็เข้าใจผมโดยอันนี้เป็นมุมมองของผมถ้าเป็นมุมมองคนอื่น อื่น ก็แล้วแต่ทุกๆท่านว่าจะมองกันยังไงละกัน ส่วนเหตุผลที่มาแก้คลิปเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าตอนที่ผมเช็คผมเช็คไม่ละเอียดพอพอช่องแชทช่วยกันเช็คกันเนี่ยมันมีส่วนที่มันจำเป็นที่จะต้องรื้อคลิปใหม่ก็เลยมารื้อคลิปก่อนก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับพอดีผมมีเวลาเช็คน้อยมากจริงๆ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ